ครูบาอาจารย์สอนให้ดูพุทโธสอนไหมฮะ บอกใช่ไหมครับพวกเรา อาจจะมีคำถามครับถ้าเป็นพวกพุทธจริต พุทธทำไมต้องพุทโธล่ะฮะ1 2ได้ป่ะครับ1 2ได้ไหม ว่าพุทโธรู้สึกว่ามัน ยากอ่ะ1 2ได้หรือเปล่าอ่ะ หรือไม่ก็ 1 2 1 2 ได้ไหมพุทโธได้ เยอะไปละ คือที่เป็นพุทธจริตจะคิดมากเข้าใจไหมฮะ แต่ได้เป็นผู้ศรัทธาก็เอาเลยพุทโธก็พุทโธครับพุทโธเข้าพุทโธออกคือติดเลยบอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวาเวลาผมเป็นผู้จัดการที่ใดที่หนึ่งผมต้องอ่านก่อนว่าเรื่องบางเรื่องนะฮะอย่าให้คนกลุ่มนี้ตัดสินใจเพราะเขาตัดสินใจไม่ได้เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อคิดครับ คนพุทธจริตนะครับที่เป็นระดับผู้บริหารระดับสูงเพราะเขามี vision จริงไหมครับ แต่คนกลุ่มนี้เขาเกิดมาเพื่อทำงานเพื่อคุณครับ บอกเขาเถอะครับให้เขาทำอะไรเขาจะทำให้ฮะ เงื่อนไขอยู่แค่เงื่อนเดียวนะครับคุณต้องเจอคนดีและหาบัณฑิตอยู่ข้างกายให้ได้ครับ ถ้าคุณเจอคนกลุ่มนี้คุณจะเจริญงอกงามทันทีครับ เพราะคุณเป็นคนที่คุณต้องพึ่งคนดีอยู่ข้างกายนี่แหละจำเป็นมาก ต่อไปอันที่5วิตกจริตคิดมากขี้กลัว คนกลุ่มนี้สามารถ ทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ได้ครับ คือคนกลุ่มนี้เป็นเรื่องเล็กมากเรื่องอะไรเล็กๆเล็กๆน้อยๆคิดกลับมาคิดวิตกกังวล อกหักเสียใจ ก็ไม่เคยทิ้งไอ้เรื่องอดีตอดีตได้เต็มหัวเลย6 ปีผ่านไปแล้วยังมีในหัวใจจนลูกโตไป3 ขวบ 4 ขวบกูยังอยู่กับมึงอยู่เลย คิดมากติด ใครคิดว่าเป็นคนวิตกจริตยกมือขึ้นครับ ติดอยู่ในความคิด มีไหมมีบ้างเอาขอบคุณมาก พวกนี้ให้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนในชีวิตครับเพราะคุณเวลาวิตกมากความกลัวเกิดขึ้นความไม่รู้เกิดขึ้นมากมายเมื่อความไม่รู้เกิดขึ้นมากมายพลังอำนาจในการตัดสินใจก็น้อยลงพยายามฝึกการวางเป้าหมายให้มากขึ้นและจะทำให้จริตตัวนี้มันโดน drop ลงไปทำให้เกิดความชัดเจนครับเชื่อในเป้าหมายของตัวเองที่ทำต่อไปอันที่6ครับ โมหะจริตครับเกิดมาเพื่อมึน ลืมหลงอะไรวะกูเป็นคนยังไงวะเนี่ย บางคนยังหาจริตตัวเองไม่เจอแล้วกูเป็นคนยังไงวะเนี่ย ฟันธงไปอันสุดท้ายเลยครับ หลงลืมอะไรวะคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่แบบ รับลูกค้าได้ดีสามารถรับปัญหาได้ดีกว่าทุกจริตครับไม่น่าเชื่อครับ สามารถรับปัญหาได้ดีมากครับคนกลุ่มนี้ก็มาเพื่อมึนเนี่ย เวลาผมเจอข้อร้องเรียนลูกค้ามานะครับผมไม่เอาโทสะไปโทสะไปชนโทสะไปไงฮะ แรงครับต้องเจอพวกอะไรก็ได้โอเคฮะ คนกลุ่มนี้จะแบบประมาณนี้เอาก็เอาไปเลยฮะ มาปุ๊บก็จะไปรับลูกค้าพี่มีปัญหาอะไรครับอ๋อเป็นอย่างนั้นนะครับเยี่ยมเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับกลับมามันลืมครับ ผมเกิดมาเพื่อลืมไงเข้าใจไหมครับ แล้วกี่ลืม แล้วพวกเรานี่ก็คาดหวังนะเวลาสอนอะอย่าทำอย่างนี้อีกนะอย่าลืมแบบนี้นะเคยสอนอย่างนี้ไหมแล้วกลับกลายมาก็กลับ ลืม ให้รู้ไว้เลยนะครับ ว่าเขาเป็น โมหะเปลี่ยนไม่ได้ครับ ยังไงเขาก็ลืมครับ จดติมจดได้ครับ เอ้าพี่สั่งให้ผมจดได้เหรอครับ ลืมทุกอย่างนะฮะแต่คนกลุ่มนี้ก็มีข้อดีคือสามารถรับอะไรเยอะๆแต่จะช้ากว่าคนอื่นหน่อยนะ เพราะเขาจะเป็นคนที่มึนทำอะไรก็ช้าอะไรก็ได้ อ่านจริตให้ออกครับคนเราเนี่ยจริงๆแล้วมี6จริตอยู่ในตัวจริงไหมครับ บางครั้งก็ลืมบ้างบางครั้งก็โกรธเป็นแต่จะมีจริตหนึ่งเขาเรียกว่าจริตหลัก ที่เกิดขึ้นบ่อย เกิดขึ้นประจำ มีอาการมากกว่าทุกจริตที่มาทุกตัวที่อยู่ใน6ตัวนี้อ่านให้ออกเมื่อคุณอ่านตัวเองออกปุ๊บคุณจะทำลายความเป็นอัตตาตัวเองได้ครับ เพราะถ้าคุณยังไม่เห็นตัวเองเป็นคนอย่างไรแล้วก็คุณก็ไม่สามารถที่จะฟอร์สคนบอกคนให้ทำตามคุณได้หรอกครับ ตัวเองยังไม่สามารถคุมตัวเองอยู่เลย นั่นเราก็ต้องอ่านครับเราเป็นคนสไตล์ไหนผมเป็นพุทธจริตข้อเสียมันคือความเป็นตัวเอง มองตัวเองมากๆฮะเป็นผู้ฟังเยอะๆเป็นพี่คนรับฟังบ้างเปิดใจรับฟังจริงๆได้ไหมถ้าเราเป็นพุทธจริตอย่างนั้น ถ้าคุณไม่เคยเห็นตัวเองคุณจะไม่เห็นจุดอ่อนของตัวเองเลยครับ มันเป็นข้อแย่มากในบางจุดคุณก็ต้องไปดู วิเคราะห์คนมองคนคุณก็ได้วิเคราะห์ออกกันชักชวนใครสักคนหนึ่งชักชวนตามจริตครับด้วยเหตุผล นะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องอื่นครับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ คุณต้องมีบุคลิกภาพแบบไหนครับคนที่ประสบความสำเร็จ เปิดหรือปิดครับ ภาพแบบเปิดคือยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายคนอื่นได้เสมอ ปิดก็คือนั่งนิ่งๆเฮ้ยอะไรว่าไม่เอาดีกว่า อะไรก็ปิดไม่ยิ้มไม่แจ่มใสเลย ใครคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบเปิดยกมือขึ้นครับ ใครคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบปิดยกมือขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ และที่ไม่ยกแล้วครับ เปิดเปิดปิดปิด วันนี้กูเปิดบ้างวันนี้กูก็ปิดก็โอเคเหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า หรือรักก็เปิดรักก็ปิด เอาสักโลกหนึ่งเอาไปติดเป็นตัวไว้ คนเราต้อง คนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนแบบยกแบบเปิด ใครที่เป็นแบบเปิดขอดูอีกครั้งนะครับเป็นแบบเปิดครับ ขอบคุณมากครับ คนข้างหันมองมึงเหรอเปิด มึงเห็นปิดมานานแล้วเนี่ย เปิดกับปิดวัดยังไงฮะวัดยังไงเราวัดตัวเองได้ไหมบางคนบอกตัวเองเปิดเปิดเปิดเฮ้ยไม่หรอกคุณปิดแน่นอน บางคนอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้จริงไหม บางคนมองแต่ตัวเองเปิดผมว่าผมเปิดผมเปิดนะโอ้โหเพื่อนบอกมึงอะปิด วัดกันยังไงวัดกันอย่างนี้ครับ วัดกันง่ายๆขณะที่คุณเดินเข้าไปกินข้าวกับใคร คนแบบเปิดนะครับเวลาถือจานข้าวมาครับ ปั๊บมันจะมีคนมานั่งกับคุณครับพี่หนูนั่งด้วยคนนะเคยมีบรรยากาศอย่างนี้ในชีวิตไหมครับ น้องพี่นั่งด้วยคนนะเคยมีแบบนี้บ้างไหมครับ เพื่อนเฮ้ยนั่งตรงนี้เหรอเรานั่งด้วยคนนะเคยมีอย่างนี้ไหม โอ้ใช้ได้พี่เคยไหมครับดูภาพแบบเปิดเคยไหมฮะ เคยไหมครับ พี่หนูนั่งด้วยดิ300 บาท ดึงดูดคนเข้ามา แบบเปิดอยากมีใครนั่งปุ๊บอยากมีคนนั่งกับเรา นะครับถ้าเป็นแบบปิดนะครับถือจานข้าวมานั่งครับ ปุ๊บมันจะลุกขึ้นทันทีครับ คุณมีนั่งอยู่แล้วมีคนนั่งกับคุณหรือคุณนั่งอยู่แล้วมันลุกขึ้นครับลองดูสังเกตดูง่ายๆครับ คุณเดินมาแล้ววงแตกหรือเดินมาแล้วมีคนเข้ามาหาคุณครับลองสังเกตกันง่ายๆเลยครับ กลับบ้านกันก็ได้ครับใครมีสุนัขเลี้ยงที่บ้านบ้างยกมือขึ้นครับ โอเคครับกลับบ้านไปครับเปิดประตูบ้านมาถ้า สุนัขวิ่งเข้าหาคุณคุณมีบุคลิกภาพแบบ เปิดครับแต่ถ้ามันไม่เดินมาหาคุณหันหลังมองให้มันมาแล้วหรอวะ ก็เช็คดูแล้วเองนะครับ มันดูเช็คกันง่ายๆครับ คนที่เป็นแบบเปิดดึงดูดคนนะดึงดูดสภาวะคนมากมายฮะ และคนที่มีสภาวะแบบนี้ต้องทำตัวอย่างไรครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส10 วินาทีแรกสามารถมัดใจคนได้ คุณต้องทำให้ได้นะครับ10 วิตามหลักจิตวิทยาบอกว่าคุณเป็นคนยังไงเรียบร้อยแล้วครับ10 วิเองครับ คุณลองดูไหมครับถ้าคุณกลับบ้านไปแล้วลูกเจอหน้าคุณแล้วไม่ทักอะไรกับคุณเลยคุณจะเป็นบรรยากาศแบบไหนครับ สมมุติกลับบ้านไปแม่อยู่ข้างหน้าปุ๊บลูกมองหน้าแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่ใครวะเนี่ย โอ้แม่เหรอแม่หวัดดี ช้าไปไหม ช้ามาก เจอหน้าปั๊บยิงผมอยากให้กลับไปเลยนะจิตวิทยาเขาบอก10 วิแรกครับมัดใจคนให้ได้ฮะเจอหน้าทำอะไรก่อนดีครับ ระหว่างยิ้มกับสบตาเนี่ยมาก่อนครับ สบตาสบตาแบบมิดสบยังไงครับ จากใจฮะเราลองสบตาแบบมิดฮะแบบมิด การมองตาคนให้มองกันระหว่างคิ้วไม่ต้องเพ่งในดวงตาครับ ฝึกง่ายๆมองกันระหว่างคิ้วครับสังเกตไหมครับการมองระหว่างคิ้วจะพอดีมากจะกลางๆนี่คือหลักการของนักธุรกิจทุกคน เขาจะไม่จ้องหรือใส่อะไรลงไปมากมายขนาดนั้นไม่ต้องใส่ข้อมูลมากมายครับหลักการเจอหน้าปุ๊บมันมองระหว่างคิ้วปั๊บปั๊บมันจะพอดีสังเกตไหมครับฝากเอาไว้ทุกคนสบตาไปแล้ว1 วิ แล้วก็ยิ้มใช่ไหมครับ ในเวลาเดียวกันทั้งสบตาและยิ้ม หมดไปแล้ว1 วิครับวิที่2ครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ เราควรทำไงดีครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ หมดไปกี่วิแล้วครับ2 วิเองฮะทำอย่างนี้เองวิที่3ครับตั้งแต่วิที่3มาเป็นต้นมาถึงวิที่10ทำยังไงดีครับ ทักทายครับเป็นมารยาทนะฮะทักยังไงดีครับ ได้ข่าวว่าสามีกลับบ้านดึกเหรอครับ ทักยังไงดีครับ ทักแบบไหนดีฮะ ทักแบบเบาๆฮะเฮ้ยสบายดีหรือเปล่าไปเที่ยวสงกรานต์เป็นไงบ้าง ลูกเปิดเทอมแล้วเหนื่อยไหมเบาๆฮะ ไม่ต้องลงลึกและขอเป็นการทักทายเชิงบวกครับ10 วิครับแค่นี้เองครับผมอยากให้เรารักการทำอย่างนี้10 วินาทีใครเปิดก่อนได้เปรียบครับ หมายความว่าใครยิ้มแล้วหวัดดีก่อนทักทายก่อนคนนั้นแหละคือคนที่มีบุคลิกภาพแบบเปิดครับ คุณเป็นคนให้เขาทักก่อนหรือคุณเป็นคนทักก่อนครับ เช็คตัวเองเลยครับถ้าอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเป็นคนที่ทักเขาก่อนเสมอต่อไปมาช่วงชิงกันครับ เจอหน้าปุ๊บช่วงชิงกันมาวัดกันนะฮะว่าใครเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จกันแน่ เอาแค่เริ่มต้นก็บอกได้แล้วครับว่าคุณเป็นสไตล์ไหน เพราะผมเจอคนมาหลายคนฮะคนที่โด่งดังแล้วมีเงินมากมายคิดว่าเขาประสบความสำเร็จ เขาแก่กว่าผมบางคนอายุ70 60เจอหน้าผมเขาทักผมก่อนเสมอเลยครับ เจอหน้าไม่เพียงพอสวัสดีผมก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับคุณว่าผมรู้สึกยังไงฮะรวยเป็นหมื่นล้านขนาดนั้น ผมแทบจะกราบเขาเลยครับวันนั้นครับ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะจริงไหมคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตควรจะต้องมีบุคลิกภาพแบบ เปิดโอเคนะครับ ส่วนกลับมาครับ เมื่อเรามีบุคลิกภาพแบบเปิดแล้ว สิ่งที่เราควรจะต้องพัฒนาก็คือการพัฒนา3มิตินี้ครับ ลองทบทวนตัวเอง 1. attitude เป็นยังไงฮะความรัก ความรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น ความรักใน product ของตัวเอง ความรักในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่คุณรักให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ 2. ทักษะการขายทักษะการพูดทักษะการฟัง การ training วันนี้ถือว่ามีประโยชน์สูงเพราะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้ทำอะไรบ้างในชีวิตบ้างเข้ามาอบรมนะครับเข้ามาอบรม product นะครับเข้ามาอบรมเรื่องเกี่ยวกับพวกความรู้เถอะครับเพราะมันทำให้ skill หรือความรู้คุณเพิ่มขึ้นเวลาความรู้เขาเรียกว่าความรู้เพิ่มขึ้นทักษะมันถึงจะตามมาฮะ ทักษะก็คือการพูดการจาการเข้าสังคมการแต่งตัวบุคลิกภาพมันก็จะเกิดขึ้นฮะ ถามว่า3ตัวนี้อะไรที่สำคัญที่สุดครับ ความคิด attitude คือทัศนคติกับสิ่งนั้น หรือทักษะหรือความรู้ครับอะไรสำคัญสุดครับ ทัศนคติครับย้ำใครจะทำสิ่งใดต้องรักสิ่งนั้นครับ คุณอยู่ที่ไหนคุณต้องรักที่นั่นจริงไหมครับ เรื่องความกตัญญูในศาสนาเขียนว่าชัดเจนครับว่า คนบุคคลที่จะเจริญเนี่ยจะไม่ห่างหายกับคำว่ากตัญญูเด็ดขาดครับ ผมเชื่อเรื่องนี้ครับ ชีวิตผม บอกตรงครับผมรักพ่อรักแม่ถึงวันนี้เป้าหมายของผมคือการพาพ่อแม่ผมไปอินเดียทุกปี ที่นั่นก็ไปทุกปี5 ปีแล้วนะครับที่ทำอย่างนั้น ก็ทำมา ไปกับท่านดูแลท่านจนว่าท่านกับผมจากกันนี่คือเป้าหมายของผม ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะผมคิดว่าการที่ทำอย่างนั้น ผมว่า มันเป็นสิทธิ์ที่อยากจะเขาเรียกว่าบุคคลที่เจริญแล้วเนี่ย ก็ต้องทำตัวอย่างนี้ใช่ไหม คุณรักพ่อรักแม่คุณไหมครับ รัก เดี๋ยวฝากเรื่องเกี่ยวกับความกตัญญูก่อนที่จะไป ถ้าคุณมีลูกสาวคนหนึ่ง ตอนเช้าตื่นมาลูกสาวคนนั้นหยิบกระดาษมา1 แผ่น แล้วก็เขียนเลยฮะ ซักผ้าให้แม่40 บาท หุงข้าวให้แม่20ถอนผมงอกให้แม่เมื่อวานนี้ หลายเส้นเลยกูไม่ได้นับด้วย เส้นละ2 บักเหมาแล้วกัน20แม่จ้างทำการบ้านแม่จ้างถูบ้านคิดมาเป็นเงิน total รวมเงินทั้งหมด เขียนตัวแดงๆแล้ววงกลมเอาไว้ เห็นแม่เดินผ่านมาลูกคนนี้กระแสะกระแสะมาแล้วยื่นเอกสาร ยื่นให้แม่ครับเบิกตังค์ ถ้าคุณเป็นแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นคุณรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึกไงฮะ งกไหมครับ งกเหมือนใครฮะ กูไม่ใช่งกเหมือนแม่นะครับบางคนบอกงกเหมือนพ่อเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับแม่คนนั้นไม่ได้ทำอะไรกับลูกคนนั้นเลย แม่คนนั้นด้วยความรักลูกหยิบกระดาษมาได้รอยยิ้มและอ่านทุกอย่างที่ลูกเขียน แม่เห็น total ก็คือรวมเงินทั้งหมด โอเคไม่เป็นไรครับแม่ก็ยิ้ม กลับมาหน้ากระดาษเปล่าเขียนครับเอากระดาษมาปุ๊บเอาปากกามาเขียนบ้างครับ ตั้งท้องมึงมา9 เดือน แม่ไม่คิดตังค์ไอ้ที่แถมให้ครับ ไอ้ของแถมนะฮะ9 เดือนของแถมครับ9 เดือนนี่ลำบากไหมฮะ แถมครับแม่เขาแถมมาให้ แม่เขาไม่คิดนะฮะว่าคุณอยู่ในท้องเขาจะเป็นยังไงอ่ะเขาดูแลคุณเขาให้อาหารเสริมคุณดีๆกิน เขาพูดกับคุณดีๆ9 เดือนมันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ เรื่องยากครับ9 เดือนเนี่ยแม่ ไม่คิดตังค์ เจอค่าคลอดไปเท่าไหร่ครับ 40,000นะฮะโอ้โห40,000ประมาณ40,000 40,000 30,000ว่ากันไปแม่ไม่คิดตังค์คลอดมาเจอค่าอะไรครับ ค่านมค่า โอ้ยเยอะเลยค่าผ้าอ้อมค่ายา แม่ไม่คิดตังค์ โรงเรียนอนุบาลเข้าไปเสียเงินประมาณเท่าไหร่ครับค่าโรงเรียน นี่ยังไม่มีแป๊ะเจี๊ยเลยนะฮะ ค่าแป๊ะเจี๊ยค่าโรงเรียนแล้วก็เป็นบางคนก็หลัก 50,000 จริงไหม บางคนก็ 70,000 บางคนก็ 2-3 หมื่นก็เป็นหมื่นน่ะ แม่ไม่คิดตังค์ pocket money ให้ลูกไปต่อวันเท่าไหร่ครับ ลูกขอเนี่ย100ก็ให้ไปเลย100เคยคิดอะไรบ้างไหม ไม่คิดก็ให้ไปเลยฮะแม่คิดแบบไม่ได้คิดจะเอาคืนจริงไหม แม่ไม่คิดตังค์แม่เขียนนะครับไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์จนถึงโตเนี่ย 6 ขวบอ่ะแค่6 ขวบนะครับ แม่ให้ลูกอ่านครับ ลูกอ่านตั้งแต่ต้นจนจบครับ กลับมาหน้าเดิมครับที่เขาเขียนแล้วก็เขียนกลับไปว่า ชำระเรียบร้อย มันหายไปตั้งนานแล้วครับ หายตั้งแต่คุณอยู่ในท้องแม่วันแรกด้วยจริงไหม ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ จึงเป็นคนกตัญญูพอรู้ยังครับ คุณของมันรุนแรงมากเลยนะครับเหมือนกันครับ Giffarine ให้อะไรกับคุณคุณรู้เปล่าครับ ขอให้โอกาสคุณนะฮะ Giffarine เหมือนพ่อเหมือนแม่ในสายอาชีพของเราจริงไหมครับ ถ้าคุณคิดจะทำมันจงรักมันครับ จงอยู่ด้วยความ รู้สึก ที่จะทำและพัฒนา ไม่ได้ได้เพราะ Giffarine ได้ แต่ตัวคุณก็จะได้อย่างแน่นอนเพราะมันเป็นกฎของคนที่จะกตัญญูครับ ผมว่าวันนี้ก็มีอีกมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้เจอกัน นะครับ ขอทิ้ง คำคมๆเอาไว้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างหรอกครับ เพราะชีวิตเราไม่มีทางเก่งทุกอย่างได้จริงๆเราจำเป็นมากเราจำเป็นมากที่จะมีความสุขได้ทุกที่ฮะ เพราะความสุขใครเป็นคนตัดสินใจครับ จงตัดสินใจตัวเองมีความสุขซะก่อนครับขอบคุณมากครับ